คุณสุสายใย
สวัสดีค่ะ
ขออีกสักคลิปนะ ขออนุญาตนะครับ คุณสุครับ
ครับผม
วันนี้ได้ปู่เป็นยังไงไปเข้ากับสัมภาษณ์หน่อย ไปเข้ากับปู่ไปให้ปู่เจิมหน้า ไปให้ปู่เจิมหน้าแล้วปู่พูดว่าไงกับเราบ้าง
ปู่เลาว่าเลาสิให้ดวงเศรษฐีมา
อ่า แล้วไง
ปู่อั่นก็บ่มีแนวให้ดอก แต่ว่าปู่จักสิให้อิหยัง เพราะว่าปู่สิให้ดวงเศรษฐีเด้อว่าซั้น
อ๋อ โอเคแล้วเป็นคำอวยพรที่
แต่ละคนเหมือนคือจั่งปู่เลารู้แล้วเลาเบิ่งเลาคือจั่งเลาทายเอาแล้วเลาแบบให้พรลูกแต่ละคนจั่งซี้
เออ เออ แล้วบอสว่าไงนะบอสเขาถามว่าไงบอสอยู่ด้วยผมไม่ได้ยิน
บอสเลยว่า สุสายใยจะทำเพลงแล้วถ้าสมมติว่า เอาไปอยู่สะเดิดแบนด์น่ะได้ไหม
อ่า
ปู่เลยถามว่าจักปีเลยบอกอายุปู่ไป ปู่เลยว่ามันดีมาตั้งแต่37แล้วว่าซั้นแล้วทีนี้แกเลยบอกว่าได้เอาไปอยู่สะเดิดแบนด์ก็ได้
เหรอ
จะได้
อ๋อเธอต้องไปสะเดิดแบนใช่ไหม
เห็นบอสบอกว่าอย่างนั้น
เออ
ค่ะเห็นบอสแล้วถาม
เออ
เห็นบอสแล้วถามกับปู่จั่งซี้นะว่าถ้าหนูไปอยู่นั่นมันได้บ่จั่งซี้
เออ เออ เออ
จ้ะ
อืมแล้วเราอยากไปอยู่ไหม
ได้เบิดค่ะ
อ๋อ ได้หมดนะครับอืม เพราะประสบการณ์ชีวิตในการเป็นศิลปินก็
แต่ว่าตอนนี้หนูยังไปไม่ได้ปีนี้เพราะว่า
อืม ลำเรื่อง
หนูติดลำเรื่อง เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไปซื้อเต็นท์กันนะคะ
เดี๋ยวเราไปซื้อเต็นท์เต็นท์นี่ป๋ามด เป็นคนออกตังค์เอง ซื้อเอง
เราก็รู้ว่าอิหยัง
อืมอ่ะคุณสุก็ โอเคนะ
ครับผม
เรา จะไปซื้อเต็นท์ใช่ไหม อ่ะก็อวยพรฝากเนื้อฝากตัวช่องป๋ามดเลยมีเพลงออกหรือว่า
ฝากสุสายใยนำช่องป๋ามดอยู่ยาวไหม
เออ อยู่ยาวสิ
ยาวไหม
เธออยู่แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นนะ อ่ะต่อ
ฝากสุสายใยด้วยนะพี่น้องเด้อนะคะ
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์เพลงบอสนำเด้อ
อ่าครับออกแล้วครับผม
เพิ่นออกเพลงใหม่เนี่ยเพลงใหม่ล่าสุดฝากเชียร์ฝากแชร์ศิลปินวงของเรานะคะฝากสนับสนุน
ครับผม ครับ
องค์กรของเราหลายๆคนนะคะผลงานเพลงใดออกมาก็
ครับ ครับ
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะแล้วก็ฝากสุสายใยช่องสุสายใยลำเพลิน
แล้วก็
Official นำเด้อค่ะ
คนดูเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ลำที่40,000บาท
ยังไม่ถึง ใกล้40,000
ถึงยัง <chuckles>
ยังไม่ถึงถึงยังดูสิอ่ะเดี๋ยวฝากช่องหน่อยเปิดมาเปิดช่องมา
ก็ฝาก
ครับเปิดช่องมา
ก็ฝากช่องพี่สุสายใยค่ะลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง
เออเปิดช่องมาเปิดช่องมา
แล้วก็วันที่23
อ่า169 บาทเปิดวง
กันยาจะถึงนี้คือเปิดวง บัตร 169 บาทในกลุ่มปิดสำหรับคนที่ไม่ได้มาให้กำลังใจก็สนับสนุน
169
บัตรได้นะคะถ้าสมมุติว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็
ครับ
มื้อนั้นมากันหลายๆเด้อค่ะเด้อ
มาให้กำลังใจด้วยปีนี้ได้มาลัยยัง
จะรอครับจ้า ยังไม่รู้เลยค่ะ
<chuckles> เออเราโอเคนะเอาสุก็เออเดี๋ยวเพลงของเธอจะปล่อยอ่ะเพลงอะไรนะชื่อเพลง
ยังไม่ได้อัด
ไม่ยังไม่ได้อัดเออแค่ไม่เป็นไรเพลงอะไรนะ
ยังไม่ได้อัดเลยค่ะ สาวสำไยใจแตกจ้า
สาวสำไยใจแตกนะครับบอสเขาบอกมาแล้ว
แม่น จ้ะ
แล้วบอสก็คอมเมนต์มาฮะถ้าจะไปอยู่สะเดิดแบนด์ มีความรู้สึกยังไงหรือมีความคิดนี้ก็ คอมเมนต์มานะครับ บอกกล่าวให้ทราบด้วยความคิดหรือว่า ของแฟนคลับ FC เป็นยังไงนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมจะขายต่อคนอื่นต่อนะครับอ่ะสวัสดี แซมมาเลยน้องออน
ครับ ครับสวัสดี
มานี่เลยคู่ขวัญคู่ขวัญคู่ขวัญ
อันนี้ขึ้นลงคลิปหรือว่าขึ้นคลิปใหม่
คู่ขวัญคอนเทนต์ดี
บุญวาสนา
เขาไม่ใช่ไม่เอ้านี่ไงมีเจอคู่แข่งแล้วมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยมาแล้วมาแล้ว
ตกหลุมฮักเจ้า
คือคนเราอะนะ
ตั้งแต่แรกเจอ
<chuckles> อะ อะไรนะอ่ะ เดี๋ยวไม่ลืม
ขอสิได้บ่
น้องเขาลืมผมแล้วแหละเขามีน้องเงาะแล้ว
เดี๋ยวก่อน ไม่อ๋ออ๋อเขามีอ่ะอันนี้อ่ะร้องเพลงจีบไปเลยอ่ะ
เป็นมอแมนผู้สาว
อ่ะอ่ะอ่ะต่อ
หักสาวเข้าเมีย
เพิ่นบ่แม่นผู้สา
คนละเพลง
วอ๋อ
เออ
มันขึ้นว่าไงก่อน
ตื้อตื้อดื้อ
นี่มาสมัครนี้ให้เป็นพระเอกเนี่ย
ดื้อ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  ฮะ
มันก็เป็นพระเอกอยู่แล้วใน MV ดูได้เออหล่อแท้
หล่อ
มาใกล้ๆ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 นี่เฮ้ยนี่ชอบจริงนะชอบจริง
โอ้ป๋าอะไรอ่ะ
นี่เขาชอบจริงนะเนี่ย
อันนี้เนี่ยสามลูกเลย
โอ้
เออไม่เอาข้าวส้มมาให้กินอ่ะ
ย อ่ะหยิบเอา
อ่ะโอ้โหโอ้
อืม
ขอบคุณครับค่ะแม่
โห
ผู้เบาอย่าง
โอ้เออ
ผู้เบาอย่างมากินปมเลยพี่น้อง
อ่า
อะไรปมกี่ปม
อันนี้ชอบจริงหรือเปล่า อ่ะ
ครับจริง
เอื้อยผมเอื้อยผม
เอ้ยผมอ่าอ่า
เออ ไอ้นี่อยู่เป็นเว้ย
อ่า
เอื้อยผม
เออ
อ่า ปลื้ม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 ไหมปลื้มไหม
น่ารัก
น่ารักมากไหม โอ้
คันได้เบานี่ยิ่งไง
ถ้าเจอน้องออนเนี่ยอารมณ์ดีเลยใช่ไหม โอ้โหมันกระปรี้กระเปร่า
ป้าไม่ถามหนูบ้าง
แล้วหนูเจอน้อง
ถ้าเจอเงาะเป็นไง
เออเจอเงาะเป็นไง
หนูปวดประสาทแห้ง
เหรอ
หนูปวดประสาทแห้งเบิ้งดูเฮ็ดหนูอะพี่น้องเบิ้งดูพี่น้องเบิ้งพี่น้องมันสิถือหัวอ้ายมันสิร้อนใส่หัวอ้าย
<chuckles> อ่ะแล้วแซมว่าไง
ครับ
กับน้องๆดูเด็เนี่ยเขา
น้องน่ารักครับ
น้องน่ารักนะเออ
น้องน่ารักน้องเป็นกันเองครับ
ครับผม
เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ
เออ เออ
แม่นค่ะอยู่กันแบบพี่แบบน้องค่ะ
ครับอยู่
เออ
นี่ไง
เรารักกันพี่กับน้องนะ
ครับ
เออ
กินไหมพี่
อ้าว
ให้หยิบบ่ได้ว่าสิป้อนได้เลยนะให้หยิบกิน
พี่ อิ่มแล้วอ้ายอิ่มแล้ว
เว้ย
<chuckles> ไม่เขาเคอะเขินนะน้องออนอันนี้เขาออร่าเต็มตัวเหมือนกัน
คุณเจ
เออใช่ เนาะแซมเนาะ
<laughs>
ครับ
เออเราก็
ใช่บ่พี่แซม
น้องออนสวย
แม่นอยู่บ่พี่แซม
เออ
เป็นครับ
แม่นอยู่บ่หึ
อ่า ก็โอเคน้องออน happy happy มีความสุขวันดีวันดีน้องแซมวันดีวันดี
อะไร อ๋อ ครับป๋าฝากช่องน้ำแน่กันแล้วกันเด้อครับป๋าเด้อ
ก็อาฝากมา
ช่องแซมลำเพลิน Official ครับป๋าให้พี่น้องเข้าไปติดตามน้ำเด้อครับเด้อ
เออแล้วก็ ครับ
แล้วก็ออนธิดาลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม ครับผม
ติดตามกด Subscribe
ครับผม
กดกระดิ่งให้น้ำแน่ด้วยค่ะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ช่องของแซมด้วยนะ
ครับแซมลำเพลิน Official ครับพี่น้องฝากพี่น้องติดตามผลงานน้ำแน่กันแล้วกัน
ครับคู่ขวัญ
23 นี้ได้เห็นผลงานครับ
ครับผม 23
23 นี้เปิดวงครับ
ปล่อย เปิดวงโอเค
ไปเห็นผลงานม่วนๆลำก่อนลำม่วนๆครับพี่น้อง
โอเค ได้ครับผมโอเคนะอองออนน้องแซมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ นี่ครับบอส
ไปเรื่อยๆดูรุ่นพี่เขา ศาสตร์และศิลป์ ยังมาสู่หัดบ่ได้ต้องหัดบ่อยๆ ต้องหัดนั่งฟังเพลง ฟัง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 
ชิ
ฟังแบบ
ขออนุญาตเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 9กไก่ชชิง1639กทม นะครับ ขยับให้นิดนึง เพราะว่ารถ6ล้อจะถอยออกนะครับ
ก็เชื่อว่าดีแล้วล่ะ ยังไงดีก็
ของเสียนนท์บอก
ยังไงมีอนาคต
9กไก่ชชิง36
ตั้งใจเอา
1639ของเสียนนท์ไหม เอาขยับออกให้นิดนึง
เอามันก็เริ่มพัฒนาในทางบวกไปเรื่อยๆมันมาแต่ไปใส่เพลงกันมาแต่ยัง ออกมาดี มาอยู่ประมาณนึง มันพัฒนาไปเรื่อยๆ ผมมาเดี๋ยวเสียงสั่นยังไงอยู่ทีนี้ก็เริ่มมันก็วิวัฒนาการไปเรื่อย เนี่ยในสู่หนาเวทีลึงหนาเวทีแล้ว ก็ดีๆไปเรื่อยๆ เนาะ โอเคเลยตั้งใจเอา ตั้งใจตั้งใจ ใจเพชรบ้านแพง
ครับผม โอเค
ปิดวงพลัง FC กันหลายอยู่ดอกพี่น้องคนเมืองแย่งอยู่สู้ๆลูกสู้ๆ
เงินพันพ่อให้เต็มพันอยู่ก็ยังเก็บใส่กระเป๋าไว้คือ่เก่าอยู่ค่ะ
แน นั่นแหละวันหน้าอาจจะเป็นเงินล้านเงิน10 ล้าน เออ มันสู้ลูกสู้
โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับบอสโจ
อันนี้เอมี่เป็นบอกก่อน เอมี่
เรียกให้สิงห์พรนะครับสวัสดีครับ